ครับโอ้ ขึ้นได้ครับรถไถดึงขึ้นครับโอ้สุดยอดเลย เอาพี่ใหญ่ขึ้นครับ ขึ้นจนได้ครับโอ้สุดยอดครับ ดูไปตีครับลากเจ้าสู้ขึ้นมาแล้วครับกับเจ้ารถไถจอห์นเดียนะครับผม โอ้ แรงครับ สองแรงบวกครับมันรื่นนะครับ มันเป็นดินโคลนนะครับผม ครับ เดี๋ยวลุงจัดให้ครับ แหม ลุงกับเสียหน้านะครับผม ร้อย ขึ้นแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผม จับต่อได้เลยครับ นี่ไม่รอช้าครับ อีจะจบอีกเด้อ ไอ้หน้าเลยเอ้ย ดินมันเหนียวครับดำไม่ลงนะครับ ดูครับ ดินมันเหนียวนะครับ โอ้
บอกกล้าท้อถ้าแม่และพ่อเฮายังลำบาก สิทุกข์สิยากกะสิบืนสิฝืนไปต่อ
สวัสดี ยามเย็นๆนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับเจ้า ไดนาน่านะครับโหเครื่อง หก บี ดี หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ จะให้โกย กระบะออกนะครับโกยดินติดคอกนะครับผม ปลาบัวนะครับ อ่ะ กี่เที่ยวแล้ว จักเที่ยวแล้ว ไหวบ่ไหวบ่ ยกโป้หน่อย ตัวเก่าครับรถ คนก็อะไรนะเขาเรียกว่ารถก็เก่าคนก็แก่ครับแต่ว่าโอ้สุดยอดเลยครับผม ไปแคะครับแคะเอาดินออกจากคอกนะครับ มันไม่ออกนะครับ ปกติหกล้อเขาจะมาให้รถใหญ่รถแมคโครแคะให้นะครับ เพราะว่าพื้นคอกนี่กระบะนี่น่าจะเป็น สามมิลนะครับ แต่ของของตานี่แกบอกว่าของแกแผ่นเหล็กใหญ่นะครับแผ่นเหล็กประมาณหกมิลนะครับ อู้หนาเนาะครับเนาะ ใช่นี่ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ดูครับ เดี๋ยวค่อยมาฟังตอน กระเบงออกตัวนะครับผมว่าจะ แรงขนาดไหนนะครับกับเจ้า ไดอาน่าตัวนี้นะครับ สองตัก สามแล้วครับ น่าจะใส่ให้สี่ตักนะครับเพราะรถตาจะวิ่งไม่ไหวครับ เป็นเครื่องเล็กนะครับ ตาแกก็บอกว่า ขอใส่แค่สี่ตักก็พอแล้วครับ ไม่เอาเยอะครับ หมดแล้วครับนี่เห็นไหมสี่ตักครับ ดูครับ ฟังเสียงครับ โอ้ โอ้ <laughs> ไม่มีหนืดครับไปอย่างเดียวครับดูครับโอ้โหสุดยอดครับกับเจ้าไดอาน่าตัวนี้ครับ ตามีตาไฟมีข้างเดียวครับน่าดับแล้วครับตาไฟเบรก <laughs> โอ้ ดูครับดูเสียงครับ ดูครับ ดูครับดูบืนครับบืนมอครับโอ้ พอได้ครับ สุดยอดไปเลยครับผม แหม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สำหรับเรายูทูบเบอร์นะครับชอบจริงๆครับ รถคันนี้ครับชอบจริงๆครับ คุณปู่มาแล้วครับคุณปู่ครับอืมดูครับเสียงมาครับ ดูเสียงครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยากจะเอ่ยครับดูครับ ดูครับคุณปู่ครับ อี มาแบบสุดยอดครับ สายโหดครับสายโหดเด็กยังอายครับรุ่นนี้ครับดูครับทำให้เด็กมาดูครับคุณปู่บอกครับ เสียงท่อไม่ธรรมดาครับดูครับเรายูทูบเบอร์ครับ แหมตามติดติดกระแสจริงๆครับอันนี้ ป๋าบัวดังแน่ครับรถป๋าบัววันนี้โห เจ้าไดอาน่าครับ แกบอกว่าเครื่องแปดสิบเผาหัวครับรุ่นนี้ <laughs> โอ้ดำขึ้นสูงเลยครับ ครับผม ไดอาน่าครับ เออ โอ้ โจครับโจครับป๋าบัวครับ ลงดำเลยเออเดี๋ยวเอาตัวก่อน กี่รอบกี่รอบสองครับ
ไม่แรงจังเลย รถแรง รถผมมันซ่อมถึงนะครับ จะเก๋าครับ
ใครซ่อมให้ช่างไหน
ผมเรียกรถผมมาปูครับ ตัวผมเองเป็นตาครับ
<laughs>
เครื่องร้อยสี่สิบห้าครับ ไม่มีสโลว์ครับ
หก หกบีดี
ดีครับ
หกบีดี แจ๋ว
มาอีกไหมนี่
มามามา ว้า แจ๋วแจ๋วยกโป้หน่อยยกโป้โชว์หน่อยดิว้า ครับป๋าบัวครับวันนี้ครับเรายูทูบเบอร์มาถ่ายทำของรถป๋าบัวครับรุ่นนี้ครับไดอาน่าบียูครับผม แหมรถในตำนานนะครับ
เอาเลยเอาสองใบไปเลย
เอาอีกได้อีก เออ แจกอะไรก็เดี๋ยว ครับ ไปแล้วครับโอ้ ดูครับ โชว์ครับโชว์ครับโอ้โหไปแล้วครับ